เร,เร็วเก็บรบบนว่าโมเราครูจ้อยครับเดี๋ยวเลิกเรียนเราไปกินข้าวกันนะเดี๋ยวพุ่มเลียงเองได้คะ่ะครูใหญ่ออรอจริงเจ้านี้เพื่อเป็นนักเรียนทาลูดแล้วใส่อะครูโรงเรียนมีข้อห้ามว่าห้ามทาลูดเอา้าพี่ครูจ้อยอยังทาลูดได้เลยแล้วใส่หนุยอีทาไม่ได้อะถ้าครู่าได้หนุยก็่าได้ครูจ้อยครับ เราต้องทำตัวย่างทีนี้ให้นักเรียนดูโซยกูเล้าได้ค่ะได้ค่ะอืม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 เ็ดมันโอเคไหมอือเออเ็ดก็ได้อืออออออใจยังอะลบเลยพาเดี๋ยวตายไอ้ได้เล่าอะครูใหญ่นี่เธอใส่ตุ้มหู้ในโรงเรียนรู้ไหมว่ามันพิดกฎโรงเรียนเอ้าแล้วที่ครูจ้อยอ่ะเอ้าโซยเล้า มาซอยที่กูเล้าแล้วกูจ้อยครับเราต้องทำตัวย่างที่ดีให้เด็กเห็นครับค่ะได้ค่ะโออทษได้ไหมพอใจไหมอะเธอ,เอ,อไม่รยยูยไรโทดก็ได้พอใจยังะไปเลยถ้าก่อนเศร้ากุง้งไอ,อ้ได้เล้าอ่ะครูนี่เธอใสวิกพอมมาโรงเรียนใช่ไหมเขาห้ามนักเรียนใสวิกพอมมาโรงเรียนคนว่าครูยัยหนีทอดทครูก็ต้องทอดกัน ครูใหญ่คะเราต้องทำตัวเป็นแบบย่างที่ดีให้เด็กนักเรียนคะ่ะตัวที่กูเลาล้วครูคะไม่ว่าครูใส่วิกตะไม่ได้กดต้องเป็นกดไอ้ยาฮัวลานครูใหญ่วัวลานลานผอมเงีง